ทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวม่วนกุ๊บในดงสวีเดน มาหาช้อปปิ้งในเมืองเด้อจ้าเด้อ เขามารับมาชม สิไปหาเบิ่งอัน ดูว่าเสื้อผ้าร้านฮั่วเอ็ม หรือว่า H&M นั่นนะ ยี่ห้อ H&M ประเทศไทยเฮาก็มีเนาะพี่น้องจ๋า อยู่ในกรุงเทพฯ แม่เจสันเคยเห็น เอา มารับมาลองมาเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ เข้ามาเบิ่งนำกันค่ะว่าราคามันสิแพงหรือถูก คือจั่งเมืองไทยเฮาบ่ ไปลุยกันค่ะ บรรยากาศสวีเดนแดดบ่ออกค่ะ มื้อนี้ออกหนาวจักหน่อย ไป อะไรคะ อ๋อ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนบ่เยอะเด้อค่ะเด้อ เสาร์อาทิตย์คนสิอยู่บ้านพักผ่อนกับครอบครัว สไตล์ฝรั่ง ถ้าเสาร์อาทิตย์จะอยู่บ้านกันจ้ะ จะไม่เดินเพ่นพ่าน จะบ่ค่อยมาช้อปปิ้งปานใดเด้อค่ะเด้อ ไปลุยกันค่ะ นี่ ร้านฮั่วเอ็ม อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ร้าน H&M อยู่ในเมืองไทยเฮาก็มี อยู่สวีเดนก็มีค่ะ ไป เข้าไปเบิ่ง ถ้าถามว่าราคาอยู่นี่แพงบ่สำหรับคนอยู่นี่ซื้อเนาะค่ะ สำหรับแม่เจสัน แม่เจสันว่าบ่แพงเด้อจ้ะ จับจ้องซื้อได้จ้ะ บ่แพง เป็นเสื้อผ้าที่ไผก็ย่างเข้าไปหาซื้อได้นะพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าเมืองไทยเฮาสิแพงนะจ้ะ ไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ฮอดแล้ว ร้านฮั่วเอ็มค่ะ นี่ ร้านที่แม่เพ็ญ แม่เจสันสิเสนอเข้ามาช้อปปิ้งอีกร้านหนึ่ง เอ้า ยังไม่เปิด มันต้องรออีกประมาณ 11 โมงเหรอ โอ้ย ต้องรออีกจักหน่อยค่ะ ยังบ่ทันเปิดเลยพี่น้องจ๋า เอา เฮาย่างเลาะไปทางเบิ่งทางอื่นก่อนเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้ ไป อันนี้เข้าไปในห้างพี่น้องจ๋า นี่ ห้างของในสุรเตเลียค่ะ เป็นหม่องช้อปปิ้งบ่ใหญ่เด้อจ้าเด้อ บ่ได้ใหญ่แต่ว่าก็สะอาดสะอ้านหลายค่ะ เดินไปเรื่อยๆ แม่เกสันเข้ามาช้อปปิ้งอีกาก่อนเด้อจ้าเด้อ ซ้ำอัน ซ้ำร้าน เสื้อผ้าขาย ซ้ำเปิด ร้าน H&M เปิดเด้อพี่น้องจ๋า ขอเขาร้านนี้ก่อนค่ะ ไป ร้านนี้ก็มีเยอะเลยเจสัน อันนี้บลูเบอร์รี่ลูก
Varför jag bara lite pengar? Kolla!
มัน20 โครนนะ มันแพงนะลูกนี่บลูเบอร์รี่ทอกำปั้นนี่ นิดเดียวเอง ในห้องในตู้แช่แข็งแม่เจสันนี่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยบลูเบอร์รี่ เนี่ยอ้อเจาะหน่อยๆซ้ำนี่20 โครน แพงค่ะ ไป เอ๊ะมันเห็ดเฮีย มีคนทำหก ไป ไม่ใช่เราทำไป เข้าไปดูลูก มีอะไรไหม อันนี้ก็ หัวหอม
Bara
หัวหอมใหญ่
lite pengar.
10 โครนนี่เห็นบ่10 โครนพี่น้องเนี่ยถุงนี่10 โครนก็บ่แพงจ้ะ ถือว่าถูก ไป ดูไปอีกลูกอันนี้ผลไม้ แอปเปิ้ล 35แพงนะคะ ไป เดี๋ยวสิเขา ฤดู ผลไม้ออกแล้วพี่น้องข้างทางเต็มไปเบิดละบัดนี้ ค่อยมาเบิ่งกันค่ะ ไปย่างไปหาเบิ่งทางอื่นก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพี่น้องบักเขือ บักเขือเทศแพ็คนี่13 โครน นี่ เห็นปะ13 โครน นี่ สตรอเบอรี่20 โครนเห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่สตรอเบอรี่พี่น้องจ๋า ไป อ่ะ ตามมา คอมปยูน เห็ดพี่น้อง15 โครนนี่ต่ออัน ก็ถือว่าบ่แพงเด้อจ้ะ ไปเอาตะกร้าก่อนมาม่าลืมเอาตะกร้านู่น ตะกร้าอยู่นู่น เบิ่งลูกอัน ลูกอีหยังเนาะเมืองไทยเขาเอื้อนลูกอีหยัง3 ลูก 10พี่น้องเอ๋ยนี่ กินละท้องระบายดีดีนี่ เขาเรียกว่าลูกอะไร ลืมซื้อเด้อพี่น้อง3 ลูก 10 อันนี้ก็องุ่น องุ่น 25 โครนนี่ ต่ออัน 25 โครน ก็ถือเป็นนั่นราคาปกติจ้ะ ไป อันไหน มะเขือเทศ เขือเทศหลายโพดพี่น้องเอ้ย อะโวคาโดก็มี ถามว่าแพงบ่ ก็แพงเด้อค่ะ อะโวคาโด อันนี้ก็กล้วย เฮ็ดแบบ
Mamma, jag ska köpa någonting.
ไป เธอจะเอาอันไหน บอกมาม่าสิ จะเอาอันไหนลูก เอาหมวกออกก็ได้ มันนั่นแล้ว <laughs> มันอยู่ในร้าน มันไม่หนาวแล้วลูก Banan banan ป๊าป๊าชอบป่าแล้วเมื่อวานนี้
Okej.
ไป เราไปดูขนมปังน่ะ เอาขนมเหรอ ในราคาเท่าไหร่ 25 เอาอันนึง มาม่าให้อันนึง
Okej.
ใส่เลยค่ะ ไป เราไปดูขนมปังคราวนี้ โอ้ย 25 นี่ 25 เด้อพี่น้อง คือจั่งเลย์ คล้ายๆ เลย์บ้านเฮานั่นแหละ รสชาติเดียวกันเบิด 25 โครน ไป มาซนขนมปังให้เจสันหน่อย เพิ่นกินอาหารเช้าของเพิ่น ขนมปัง ราคาไม่ต้องพูดถึง 37 อ่ะ เอาไหนดูก่อน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันมีอันนี้ด้วย มันมีเม็ดอันนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยว ขนม 20 โครน คือเคยเห็นบ้านเฮาอยู่นี่แบบนี้ ไป พี่น้องเอ้ย มาพ้อเส้นไข่ ไปผัดเส้น นี่เส้นไข่ นี่จะเป็นนั่น ร้านอาหาร ร้านอาหารไทยนี่ มักใส่เส้นไข่นี่ ใส่เส้นไข่นี่จ้ะ เวียดขาย ผัดเส้นไข่ นี่ ราคาบ่แพงซ้ำพี่น้อง 20 โครนเอง แต่ว่าอยู่ร้านไทยก็สิแพงกว่าหน่อยหนึ่งอยู่ นี่ เส้นไข่ เส้นไข่ เจสันสิเอาอันนี้ คาปูชิโน่ ราคาเท่าไหร่มาเบิง10 โครนพี่น้องเอ๋ย คาปูชิโน่10 โครนเอง อ่ะแม่เจสันสิเอาไปจากหนึ่งสองสาม สาม สามห่อ สี่ห่อ ไป นี่ ถูกมากเลยพี่น้องเอ๋ยคาปูชิโน่10 โครน นี่ ถูกถูกถูก อันนี้เส้นไข่ โอเคค่ะบ่แพงค่ะ พอดีเลยเส้นไข่พี่น้องเอ๋ย นี่ มามามาหาซื้อนำกันเด้อค่ะ อยู่อีกา ในอัน สรรพสินค้าในเมืองพี่น้องเอ๋ยอันนี้กับป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น10 โครนเห็นบ่พี่น้อง ป๊อปคอร์น10 โครนเองนี่ มันมีอยู่ประมาณ5 แพ็ค คิดว่า ที่ไปเฮ็ดใส่ไมโครเวฟเด้อ แกะออกแล้วไปใส่ไมโครเวฟนี่กินได้เลยไป มาโลดลูกมา ไป เนี่ยขนมอันนี้5 บาทเอง5 โครนเองลูก เนี่ย try ไหม ลองดูไหม ไป โอเค ของถูกมีหลายเด้อค่ะเด้อ ของถูกเขาหาเลือกซื้อเอา พวกขนมพวกอัน กระปงกาแฟจังเสีย เห็นบ่10 โครน10 โครนจังเสียพี่น้อง ของถูกก็มีให้เลือกค่ะ จังเสีย นี่ก็10 โครน10 โครน เป็นขนม อันนี้เป็น คล้ายๆกับ ชา ดื่ม นี่ขวดละ10ขวดละ10 โครนพี่น้อง นี่ไปว่าถูก ไป ไปดูหน่อย ไปดูอันไหนต่อลูก คือมาช้อปปิ้งซ้ำเขา ร้านเสื้อผ้าหัวเอ็มหรือว่า H&M เด้อพี่น้อง มาช้อปปิ้งซ้ำพี่จ้ะ แล้วก็เบิ่งสินค้าในเมือง ว่ามีถูกหรือแพง อันนี้ก็เป็น candy ตักสั่งเอาพี่น้องจ้า อันนี้6 โครนเองนี่ นี่ ขนมช็อกโกแลตนี่6 โครนต่ออัน นี่ ไป ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ มารู้มาเห็นมาช้อปปิ้งนำกันค่ะ
Pizza.
อันไหน
Pizza.
ขนมพิซซ่าเหรอลูก <laughs> เป็นแคนดี้พี่น้องจ้ะ ไปเป็นลูกอม ไปค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่เจสันนำแน่ค่ะ มาฮู้มาเห็นสินค้าในสวีเดน มีทั้งของถูกของแพงเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เจสัน เจสัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วค่ะ